รายการคุยกันสนั่นเมือง คุยครบทุกเรื่อง ต่อเนื่องทุกประเด็น ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 4 โมงเย็น ทางสวท7จังหวัดภาคใต้ตอนล่าง
ช่วงนี้คุณผู้ฟังมีหลายเรื่องที่จะต้องอัปเดตกันนะในแต่ละช่วงไม่ว่าจะเป็นตีฆ้องบอกข่าววันนี้ ประเด็นแรกขอไปที่เรื่องของอันนี้ก่อนเลยนะส่งความห่วงใยให้กับ เจ้าหน้าที่ที่ เมื่อวานนี้เกิดเหตุไฟไหม้ป่าเต็งรังในพื้นที่อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพดอยปุยกลางดึกเมื่อวานนี้ 17 เมษายนนะคะโดยเรื่องนี้ทางด้านของนายภูชิตช่วยบำรุงหัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยเปิดเผยว่าเกิดเหตุไฟไหม้ป่าบริเวณด้านหลังศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษาเมื่อเวลาประมาณ 3 ทุ่ม 10 นาทีของคืนเมื่อวานนี้ค่ะ 17 เมษายนเนาะโดยล่าสุดเนี่ยท่านผู้ว่านะคะ นายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ท่านก็มอบหมายให้นายทศพลเผื่อนอุดมรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเข้าบัญชาการควบคุมสถานการณ์ดังกล่าวทันที พบเหตุไฟป่าเกิดขึ้น2จุดนะคะก็คือมีสถานีวิจัยเกษตรพื้นที่สูงแล้วก็หลังค่ายลูกเสือสุเทพซึ่งทางจังหวัดก็ได้มีการตั้งศูนย์บัญชาการส่วนหน้าที่บริเวณประตู 9 ของศูนย์ประชุมแล้วก็ มีการระดมกำลังเจ้าหน้าที่ดับไฟป่าภูพิงอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยทหารพรานแล้วก็ผู้นำชุมชนบ้านขุน ช่าง เคี่ยนรวม50นายนะคะก็ได้แก่เจ้าหน้าที่ดับไฟ ป่าภูพิงอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยทหารพรานแล้วก็กำนันผู้ใหญ่บ้านโดยเดินเท้าใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงขึ้นไปยังจุดเกิดเหตุระดมดับไฟจนสามารถที่จะควบคุมได้ใน วงจำกัดแล้วก็สามารถดับได้ทั้งหมดในเวลาประมาณเที่ยงคืนครึ่งนะคะแล้วก็จากการประเมินเบื้องต้นเนี่ยเขาก็คาดว่า เกิดจากการลักลอบเผาป่าเพื่อล่าสัตว์นะคะส่วนพื้นที่ป่าซึ่งเป็นป่าเต็งรังนะคะพื้นที่เนี้ยก็ได้รับความเสียหายประมาณ60ไร่ขณะนี้เจ้าหน้าที่ก็ยังคงมีการเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะป้องกันการเกิดไฟลุกไหม้ซ้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็เป็นเหตุการณ์ล่าสุดเมื่อวานนี้น่าจะได้ติดตามข่าวคราวทางสื่อต่างๆแล้วโดยเฉพาะสื่อกรมประชาสัมพันธ์ของเราทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มนะคะก็มีการอัปเดตสถานการณ์ให้ได้ติดตามกันแล้วล่าสุดเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นคุณผู้ฟังนะเกิดไฟป่าแน่นอนเรื่องของควัน หมอกควัน PM ที่หลายคนเป็นห่วงว่าจะมากน้อยแค่ไหนจะเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะล่าสุดทางด้านของรัฐบาลก็มีการประกาศยกระดับการปฏิบัติการในการแก้ไขปัญหาฝุ่นละออง PM 2.5 ในช่วงสถานการณ์วิกฤตประจำปี 2567 โดยให้ทุกหน่วยงานบูรณาการทำงานร่วมกันผ่าน 9 มาตรการดังนี้นะคะมีมาตรการอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูนิดนึงนะ ทักทายคุณผู้ชมด้วยเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปไหนนะเข้ามาอยู่ชมกันก่อนเดี๋ยวเสร็จข่าวนี้จะมาทักทายกันนะคะ <laughs> กลัวคุณผู้ชมหาย9มาตรการที่จะ ยกระดับ การปฏิบัติการแก้ไขปัญหาฝุ่น PM 2.5 นะคะแล้วก็มีการบูรณาการร่วมกันทุกหน่วยในพื้นที่เนี่ยก็มาตรการแรกก็คือให้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วก็หน่วยทหารในพื้นที่ระดมกำลังในการลาดตระเวนพื้นที่เสี่ยงรวมทั้งจับกุมแล้วก็บังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดกับผู้ที่ลักลอบเผาป่าทุกกรณีค่ะส่วนมาตรการที่2นะคะมาตรการที่2เนี่ยก็คือจะมีการให้กระทรวงมหาดไทยแล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติกำกับดูแลกวดขันบังคับใช้กฎหมายที่เกี่ยวข้องตามหน้าที่และอำนาจอย่างเคร่งครัดนะคะ มาตรการที่3ให้กระทรวงมหาดไทยค่ะร่วมกับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสั่งการจังหวัดกำนันผู้ใหญ่บ้านจัดตั้งปฏิบัติการเฝ้าระวังลาดตระเวนในพื้นที่เสี่ยงต่อการเผานั่นเองนะคะเรียกว่าต้องดูแลกันทั่วทุกพื้นที่นะคะไม่ให้มีการเผามาตรการที่4ก็คือ ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินแล้วก็ให้ประกาศ work from home ตามความจำเป็นเพื่อลดผลกระทบต่อสุขภาพนะคะส่วนมาตรการที่5ให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยพิจารณา ตัดสิทธิ์การเข้ารับ ความช่วยเหลือชดเชยต่างๆจากภาครัฐหากตรวจพบว่ามีการเผาในพื้นที่เกษตร ของมีในพื้นที่เกษตรของตัวเองอย่างเงี้ยค่ะก็คือให้สิทธิ์ในการ ตัดสิทธิ์ตรงนี้ได้เต็มที่นะคะส่วนมาตรการที่6ก็คือให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพิ่มความถี่ของปฏิบัติการฝนหลวงเพื่อป้องกันและบรรเทาสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันฝุ่นละอองโดยเร่งด่วนแล้วก็ร่วมงานกับหน่วยงานความมั่นคงในการจัดหาเฮลิคอปเตอร์ให้เพียงพอเพื่อช่วยเหลือในการดับไฟป่าค่ะส่วนมาตรการที่7อันนี้เป็นของกระทรวงสาธารณสุขนะคะให้กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยมีการจัดชุดเคลื่อนที่ลงพื้นที่เยี่ยมดูแลสุขภาพประชาชนอย่างทั่วถึงทันทีแล้วก็สนับสนุนอุปกรณ์ ป้องกันส่วนบุคคลแก่กลุ่มเสี่ยงด้วยนะคะจริงๆมาตรการของทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเขามีออกมาหลายๆมาตรการแล้วนะคะคุณผู้ฟังถ้าเกิดว่าใครที่ได้เข้าไปติดตามเพจของเรานะเรื่องของการดูแลสุขภาพร่างกายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับนโยบายด้านการวางรากฐานนโยบายการแก้ไขปัญหาสุขภาพอะไรต่างๆแบบครบวงจรต่างๆนะคะ แล้วก็มาตรการที่9อันนี้ก็เป็นกรณีเกี่ยวกับเรื่องของหมอกควันข้ามแดนนะคะซึ่งมันก็ต้องมีปัญหาอยู่แล้วนะเกิดเหตุขนาดนี้ก็เลยขอให้กระทรวงการต่างประเทศเนี่ยมีการยกระดับ การร่วมมือและเจรจากับประเทศเพื่อนบ้านอื่นๆเพิ่มเติมนอกเหนือจากประเทศกัมพูชาที่ยังมีการเผาป่าอยู่มากอย่างเช่นพม่า ลาว ให้มีการลดการเผาป่าอย่างทันที โดยมีการตั้ง KPI ที่ชัดเจน ตั้งศูนย์ปฏิบัติการแก้ปัญหาฝุ่น PM 2.5 ทุกจังหวัดภาคเหนือ เปิดศูนย์ปฏิบัติการแก้ปัญหาฝุ่น PM 2.5 ให้ในแต่ละจังหวัดเป็นผู้รับผิดชอบ โดยเฉพาะในพื้นที่เชียงใหม่พื้นที่เกิดเหตุที่ต้องรับผิดชอบ 8 อำเภอที่ประกาศภัยพิบัตินะคะรวมถึงการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดจริงจัง แล้วก็ให้ท่านผู้ว่าทุกจังหวัดเป็นผู้ให้ข่าวเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะคะอันนี้ก็เป็นความคืบหน้าที่หลายคนบอกว่าร่วมส่งกำลังใจให้กับทั้งเจ้าหน้าที่เองรวมถึงคนที่อยู่ในพื้นที่ด้วย เพราะว่าบางคนไม่ได้อยู่ในพื้นที่แต่ได้รับผลกระทบเรื่องของควันอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราก็ได้เห็นแล้วนะว่ารัฐบาลพยายามที่จะยกระดับการแก้ไขปัญหาฝุ่น PM 2.5 ซึ่งมันก็ได้รับผลกระทบแน่นอนอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นการบูรณาการร่วมกันของทุกๆ ภาคส่วนของทุกๆ หน่วยก็ต้องติดตามความคืบหน้าต่อไปคุณผู้ฟังติดตามได้ทางเพจทุกสื่อช่องทางของสื่อกรมประชาสัมพันธ์ของเราได้เลยนะคะ